ปลานิล
นิน
โอ้
บ่อลูกคอกไงนั่นน่ะเห็นตัวมันไหมน่ะปลาท่อนเล็กเนี่ย
ลูกคอก โอ้ มีแม่มันไหม
เชอรี่
อุ้ยเชอรี่ อู้อย่างเยอะเลย ในนั้นมีอะไรครับเนี่ย
อีปู
อีปู
เนี่ย
โอ้ โอ้
หอยขมเนี่ย
ครับครับครับ
แต่มันเป็น คนละชนิดมันตัวจะเล็กกว่า
ครับโอ้ผมว่าเลี้ยงแบบนี้สะอาดนะเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
เนาะ เลี้ยงแบบนี้น่ากินมากเลยเพราะว่ามันอยู่กับดินไง
ใช่
ผมสนใจมากเลยนะครับคือทำแบบนี้เนาะ เราทำไว้ทุกอย่างเราจะกินก็ได้จะขายก็ได้
ใช่ เอาไปกินตอนเรา
เพราะ
อายุมากไง
ครับผม
จากที่เราทำงานหนักๆมาเราเหนื่อยเราก็พักผ่อนได้ทำไปตัวนี้มันรองรับเราไว้แล้วเด็
ครับไม่คือทำอย่างนี้คือไปเห็นมาจากที่ไหนหรือว่าทำยังไง
ด้วยความอยากทำเอง
ด้วยความอยากทำเอง
ใช่ตั้งใจอยากไม่มาก
คือ ตั้งใจ อยากใช้ชีวิตแบบนี้
ใช่
โอ้
คนเราเกษียณแล้วทำอะไรไม่ใช่ว่าทำงานราชการคือเกษียณคือหมายถึง60
ครับ
ปีแล้วคุณถ้าไม่มีงานรองรับคุณทำอะไรอยู่เฉยๆรอวันตาย
อืม รอวันตาย
ใช่ไหม เลี้ยงหลานเนี่ยโอ้ไปเลี้ยงมันไง
<laughs> ครับ
พ่อแม่เขาก็มี
ครับผม
ไม่คิดอย่าไปคิดอย่างนั้น
อืม
เราต้องเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องเป็นภาระให้ลูกหลาน
ครับ อืมอืมอืมโอ้สุดยอดมากเลย โอ้ มีไหม
เรียนเอกนิน
ไปดูหน่อย
มันก็แล้วแต่เนอะแล้วเราเอาวันกวาดเอา
ครับ
ตัว ขนาดนี้เลย
กี่นิ้วเนี่ย
3 นิ้ว
เดี๋ยวไปดูตัวมันหน่อย
เราไล่รุ่นเด็เราลงเรื่อย
เหรอ
ไอ้กล่องใหญ่เราอนุบาลไง
โอ
ลูกปลาซิวเห็นไหมน่ะขาวๆน่ะเป็นเม็ดข้าวน่ะ
้ ครับ ปลานิล
นิน
โอ้
ดูสลิดก็ได้เอาใส่กระชังไว้น่ะ
ก็ประมาณสัก
ปลาดุก
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบาเบาเบาๆครับ3 นิ้วโอ้ยอุ้ยอุ้ย
3 นิ้วมือ
ครับ
ไม่ใช่3 นิ้ว สลับเนี้ย
ทำผสมผสาน
วิศวกรรมเป็นช่างเลย
เป็นช่าง
อู่ซ่อมรถด้วย
โอ้โห
วิศวกรรมบวกกับเกษตรกรรมไง
ครับ
ดูให้ปลาสลิดให้ดู เดี๋ยวตั้งมันฮะ
อยู่ไหน อยู่ในกระชัง
นั่นน่ะ กัดเห็นไหน
อันนี้เลี้ยงอะไรไปบ้างเนี่ยครับ
ปลาเลยนี่เอาเน้นๆนะนิน
นิน
สลิด
สลิด
หมอสมพร
หมอชุมพร
แล้วก็ปลาไอ้อะไรวะ ไอ้ทับทิม
ทับทิม
แล้วก็ อะไร ดุก
อันนี้อะไรอันนี้อะไรครับนี่บ่อเนี่ย
บ่อลูกคอกไงนั่นน่ะเห็นตัวมันไหมน่ะ
ลูกคอก อ๋อ
ปลาท่อนเล็กเนี่ย
มีแม่มันไหมแม่มันไม่มี
ไม่มีแม่มันก็ซัดลูกมันแล้ว
เหรอ
พวกนี้ต้องขังเดี่ยว แบบ
ไม่คือไปเอามายังไงลุง
ช้อนเอาในคลองนี่แหละ
สอนเอาในคลองเอามาเลี้ยง
ใช่ เอามาเลี้ยง
โอ้เลี้ยงอย่างนี้เลยเนาะ
แต่เขาก็มีขายพูดถึงเขาก็พ่อพันธุ์ขายเหมือนกัน
ครับในกระชังเนาะ
ในกระชัง
อันนี้อะไรเนี่ย
ไห ก็เอาขึ้นมาไงเรากักเก็บเวลาเรา ยกยอได้อย่างเงี้ย
อันนี้เลี้ยงหอย
เชอรี่เชอรี่
อุ้ยเชอรี่ อู้อย่างเยอะเลย
อันนี้อย่างน้อยเนี่ย
ลองจับตัวมาดูหน่อยครับลุง หอย
โอ้ไปดูเถอะเอาดูอย่างนี้ก็พอแล้ว
<laughs> อยากดูหอยตัว เป้งๆเนี่ย
ตัวแม่มันเอาไปขายหมดแล้ว
นะครับโอ้
นี่ลูกเหลือแต่ลูกมันนะเรา
หอยบ่อหนึ่งกระชังหนึ่งเอาอันนั้นลูกคอก
ปลาลูกคอกนี่
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ก็อนุบาลไงเวลาเรา
อนุบาล
ได้ปลามาตัวเล็กๆเราซื้อมาใหม่อย่างเงี้ย
ครับ
เอาลงบ่อนี้ก่อน
ลงบ่อนี้ก่อน โอ้
แล้วก็เวลานั้นเราก็เอาออก
ครับ
เอาใหม่มาใส่อย่างเงี้ยประมาณนั้น
ครับ
มันจะได้ไล่รุ่นเลย
เออ
เพราะว่าเราไม่มีเงินเยอะเราไม่มีเงินล้านเข้าใจไหม
ครับครับ
เราเงินร้อยอ่ะ
เงินร้อย
มีร้อยเราก็ซื้อร้อย
มีร้อยซื้อร้อย
ไม่ทำเยอะ
ในนั้นมีอะไรครับเนี่ย
อีปู
อีปู โอ้มีกี่ตัว
ประมาณสัก20 ตัวได้ไหม
20 ตัว อันนี้อะไรครับ
หอยจุ๊บแบบขม
หอยขม
แบบดำอ่ะ
โอ้หอยขมหอยขมไหนไหนจับตัวดูหน่อย โอ้โหเยอะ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  นี่เนาะ โอ้ หลายอย่างเลย เอามาเป็นกำเลย <laughs> โอ้
ไหน
เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเนาะ
เอาอิงธรรมชาติไง
อิงธรรมชาติเลย
เราดูโซลาร์เซลล์เด้อเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อ
ไอ้นั้นอะไรครับ
กระชังเขาเรียกกระชัง เชอรี่ไหม
ขมแบบลายอ่ะ
ผมแบบลายเป็นยังไงครับ
เอาเดี๋ยวให้ดู ตัวมันจะละลายไงหอยจุ๊บเรานี่แหละหอยขมเนี่ย
โอ้ครับครับครับ
แต่มันเป็น คนละชนิดมันตัวจะเล็กกว่า
ครับ
แต่เข้าไปแกงมันจะอร่อยนะ
อืม โอ้
เพราะว่าเขาชอบ
ครับผม
แล้วแต่หลากหลา
หลากหลายเนาะ
ยคน
อันนี้กระชังอะไรครับเนี่ย
มาดูดิ
เปิดดู
ไม้นี่
<laughs> เปิดดูใช่ไหมโอ้ ผมกลัวปลามันกระโดดออกอุ้ยกบ
ลองมัน อันนี้กบไอ้ไม่มันกระโดดได้เลยนะมันเป็นกบอ่ะ
กระโดดแล้ว พอ พอแล้วครับ
ไม่ให้ดูจริงๆเลยเดี๋ยวจะดูนี่
โอ้
คือ ผมเอาวางนี้
อันนี้คือออกแบบเองใช่ไหมกระชังเนี่ยครับ เนาะ
เชื่อมเองอะไรเองละ
เชื่อมเองเนาะเป็นช่างเนาะ เอา
นี่เดี๋ยวดูนี่
โอ้
นี่คืออะไรเนี่ย
ตัวมันยังเล็กอยู่เนาะ
เอาไว้ให้มันกินปลาให้มันกิน อยู่ด้วยกันได้ บดเอง
แล้วที่ใส่อันนี้ครับใบเขาเรียกว่าใบมะพร้าวป่ะ
ใช่
โอ
นี่เห็นยัง
้ สลิด
ใช่รุ่นนี้แหละที่มีอยู่เนี่ย
ใส่ลุงจับตัวให้ดูให้หน่อยอู้ตัวใหญ่ไหม โอ
ก็เท่ากันนินนั่นแหละมันอายุเดียวกันกับตัวพวกนั้นน่ะ
้ ครับเขาก็อยู่
คือลงพร้อมกันไง
ด้วยกันเนาะ โอ้
ไอ้อะไรก็ให้มันมาไอ้แบบพอเราจับได้ก็มาใส่ให้มันกินขี้หอย
ครับ อืม
เนี่ยมันก็อยู่ทั่วของมันนะทีนี้ถ้าเกิดเราได้เราก็เก็บไงพร้อมที่จะขายไง
ครับ
หรือว่าจะเอาไปกินไปอะไรก็ได้
ตอนนี้ก็เลี้ยงมีคนมาซื้อบ้างยังไง หรือว่าขายยัง
เครียด
ฮะ
บ่มีของขาย
โอ้ครับ
หมายถึงหอยเนี่ย เขาเอาไปขังไว้กินเนี่ยแบบเอาไปเลี้ยงด้วยกินด้วยกินไปเรื่อย
ครับ ครับ เอาลุงเปิดกบให้ดูหน่อย
อย่างปลานี่ก็
กบใช่ไหมเนี่ย
ปลานี่ก็โตไม่ทัน
กี่ตัวเนี่ยกบเนี่ย
มัน20 ตัวมันเหลือจาก
20 ตัว
ที่เราลงไปประมาณ50 ตัว
ครับ
เหลือ20 ตัว
จับขายเรื่อยหรือว่าจับกินเรื่อย
มันกินกันเองตอนนั้นตอนเล็กๆอ่ะ
โอ้ผมว่าเลี้ยงแบบนี้สะอาดนะเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
เนาะ เลี้ยงแบบนี้น่ากินมากเลยเพราะว่ามันอยู่กับดินไง
ใช่ ไม่เราเน้นความสะอาดไงถ้าเกิดเราทำแล้ว เราไม่กล้ากินล่ะ
น้ำมันไม่ขังไงลุงเนาะ
ดูไหมจะดูน้ำตรงนี้ไหมเนี่ย
ผมอยากจะจับตัวมันมาดูสักตัวตัวใหญ่เลย
ใหญ่แล้วมันก็รุ่นเดียวกันไง
ได้ไหม เอาเนี่ยนะ
โอ้ยจะทันมันบ่ล่ะ
เอาได้
เนี่ยคุณก็ถ่ายอย่างนี้ด้วยเนี่ย ให้มันอยู่ของมันอย่างนั้นน่ะดีแล้วมันอยู่ยังไงนู่นน่ะ
เดี๋ยวลองจับเลย โอ้ยขอโทษเด้อโอ้ใหญ่แข็งแรงนี่นะครับ
แข็งแรงไหม ขณะนี้กำลังแกง
กำลังน่ากินเนาะลุงเนาะ
ใช่
โอ้ครับโอ้หลายตัวหลายตัว
เฮ้ยเขาเลี้ยงในวงบ่อนะมันเหม็น
ให้อาหารยังไงครับเนี่ย
ก็เช้าเย็น
เช้าเย็น อาหารกบนี่เนาะหรือว่าอาหารปลาดุก
อาหารปลาดุกหมดเลย
หมดเลย
แต่ที่เราทำเองก็มีแบบ
ครับ
อะไร ก็มีลำอ่อนมีพวกขนมปังมีพวกเศษปลา แล้วก็
กระชังนี้ก็ประมาณสักเมตรคูณเมตรนะลุงเนาะ
ใช่
ทุกอย่างเลยนะก็จะมีกบมีหอย มีปลานะครับปลาช่อนนะครับที่ใส่ไว้
ปลาดุกนี่เยอะนี่
ปลาดุกนะ
ปลาดุก
ปลาดุกบ่อใหญ่นี่ปลาดุกเนาะ ใช่ไหม
รวมกัน
อ๋อในบ่อใหญ่นี้
ไม่บ่ใหญ่รวมหมด
ปลาดุกปลานิล
สลิด
สลิด
ทับทิม
ทับทิม
หมอ
หมอ โอ้โห
พวกนี้มันไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่
ครับผม
คือไม่เรามีไม่มีปลาช่อนมีพวกไอโดพวกนี้มันจะลำบากเรื่องปลาเล็ก
หายเลยนะไอโด
ก็นี่ที่ทำเอง
ครับ
ของแท้
ของแท้
ของแท้สีแดง ของเราจะมันออกเป็นนี่ของเราตัวนี้
ทำเองอ่ะ อาหาร
ของเรา
บดเอง
บดเอง
โอ้ครับครับครับ
ผสมผสานไงคือเราก็ ลดต้นทุนลงหน่อยคนละครึ่ง
ครับ บ่อนี้ประมาณสัก ถึงไร่ไหมลุงประมาณนี้
เนื้อที่ตรงนี้มันทั้งหมดมัน3 งาน
3 งาน
ก็น่าจะอยู่ประมาณงานนึงมั้ง
บ่อนะ โอ้เนาะ
พื้นที่มันนี่เลยเนี่ยไปเนี่ยก็เห็นอยู่
ครับ
บริเวณเนี่ยถึงต้นไม้นั่นน่ะมาเนี่ย มันก็เป็นคันบ่อเด็
โอ้
ผมไม่ต้องการใหญ่
ไม่ต้องการใหญ่
ผมต้องการเล็ก
ครับ
อ่างกระทะ
ครับ
นึกออกไหมไม่ต้องการลึก
เข้าใจ ครับ
ลึกปลาไม่โต
อันนี้
สองจับยาก
กี่เมตรเนี่ยความลึก บ่อ
50 เซน
50 เซนโอ้ยตื้นเนาะ
ลง เอิ้น
อ๋อถ้าเกิดลึกปลาไม่โต
มัวว่ายอยู่นั่นเสด็จขึ้นมา
อ๋อ
คุณก็ออกกำลังกายอยู่นั่นแหละฟิตเนสเหรอ
เวลาขึ้นเวลาลงเนาะโอ้ปลามันจะโต
ไม่ได้พักผ่อน
ไม่ได้พักผ่อน
เราเลี้ยงปลาในกระชังก็เหมือนกัน
ครับ
ในวงบ่อใช่ไหม
อืม
เป็นยังไงพากันวิ่งทั้งคืนไม่พากันหลับกันนอนเลยอะไรอย่างนี้เข้าใจป่ะ
ครับ
ไม่โตโตแต่หัว
ครับ
เนื้อไม่มี
โอ้โอ้เนื้อไม่มี อย่างนี้ดีกว่าเนาะครับลุงเนาะ
ใช่
อืม ลุงให้เบอร์โทรไว้หน่อย
098
098
673
673
3494
3494เนาะ
ช่างชาญวังกระดาษบอกแค่นั้น
ช่างชาญวังกระดาษโอ้ครับครับ อันนี้คือ ในส่วนนี้ ถือว่าตกแต่งได้ดีเนาะแล้วก็เลี้ยงหลายๆอย่างผสมผสานกันได้ดีนะครับ ก็ถือว่า อุดมสมบูรณ์เนาะลุงเนาะ ในนี้นะในน้ำมีปลานะฮะแล้วก็ <laughs> ข้างนี้ก็เลี้ยงกบเลี้ยงปูเลี้ยงปลา
มาแล้วก็ทำข้าวไปกินแล้วนี่
ครับผม
แล้วก็มีปลาอยากกินปลาหรือกินปูที่อะไร
กินหอยก็ได้เนาะโอ้กบก็มี
กบมี
เออ
ปลามีมะละกอมีผักเรามี
ครับ ผักมีเนาะตามคันนั้นนะครับน่าจะมีผักอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวผมไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นผักพวก
อยากจะทำสวนบุฟเฟ่ต์รู้จักไหม ขาดแต่เสือตอนนี้
ข่า ตะไคร้
น้ำเต้าปูปลาไก่กุ้งมีหมดแล้ว
<laughs> อันนี้ข่าตะไคร้นะครับพริกนะครับโหระพาอะไรก็มีผักพืชผักสวนครัวนะครับ
ขาดแต่เสือ มากครับฮะ
เออ
รู้จักไหมผักอีเลือด
ครับอันนี้ก็จะเป็นบวบนะ ครับผม เดี๋ยวผมเดินไปดูเดี๋ยวจะหาว่าโม้เอา ลุงแกปลูกไว้จริงๆนะครับอันนี้บวบนะครับ
ขาดแต่เสือมีเสือไหม
<laughs> อันนี้
เสือมาให้เนี่ย
ตะไคร้ พวกโหระพาพวกมะนาวอะไรมีทุกอย่างนะครับก็ถือว่า อู่ข้าวอู่น้ำเลยเนาะลุงเนาะ ในนี้แหละ มีพริกนะครับอาจจะ
กินน้องไม่บอกพูดน่ะ
<laughs> ครับครับ
นี่ไปดักมาจากกลางน้ำ ปลาซิวอ้าว
ปลาซิวอ้าว มะละกอก็มีเนาะลุงเนาะ เอาละ
เพาะกิ่งเองด้วย
นะครับ
เห็นโซลาร์เซลล์ไหมเปิดให้ดู
เปิดให้ดูหน่อย
เดี๋ยวไปดูดิไปดูตู้มันดิ นู่นน่ะริมคลองกันน่ะ
โอ้ผมไม่กล้าไปไฟ
เบนซินเซลล์ฮะเนี่ยริมเนี่ย เห็นเบนซินเซลล์ไหมรู้จักไหมเบนซินเซลล์อะ
เบนซินเซล
โซลาร์เซลล์ก็มี เนี่ยแผงไหมนะ
ครับ
แดดมันขึ้นมันก็ขึ้นนะเนี่ย
ครับผม
อยากมีแต่อยากมี ผสมผสานกันวิศวกรรมงานวิศวกรรมทำมาแล้ว เลยมาผสมกับเกษตรกรรม
ครับผม
ลองดูนี่หนึ่งดูกี่เขิงตากปลาบ่ เอ๊ะเห็นบ่
<laughs> อันนี้อะไรครับเนี่ย
เขิงตากปลาสลิดแดดเดียวด้วย
อันนี้
ลองเห็นมึงด้วยหมุนมึงด้วย อีเขิงนี่เนี่ย
อีเขิง
รู้จักอีเขิงบ่
ตากปลาเนาะ โอ้พอเวลามันมีลมมันก็พัดเนาะ โอ
แล้วมัน้ก็ไม่ต้องถึงกับเอาแห้งกระเด้งหรอกมั้ง เอาแบบ
มีลมมันก็พัดนะครับช่วยในการไล่แมลงวันนะครับเพราะว่า
แห้งเร็วมันหมาดก็พอแล้ว
<laughs> ปลามันก็จะแห้งเร็วด้วยนะครับ อย่างที่ลุงแกบอกเนาะ อันนี้แกก็ตกแต่งนะครับ สวนที่แก ถือว่า สวนแล้วก็แล้วกันนะครับที่แกอยู่นะครับก็จะมีบ่อปลาก็มีพืชผักนะครับที่อยู่ทุกอย่างในนี้นะครับพื้นที่ประมาณสัก3งาน แต่ในส่วนของบ่อปลานะครับอาจจะไม่ถึง2งานหรืองานหนึ่งอย่างที่แกบอกเพราะมันจะมีตรงขอบสระนะครับมันก็จะปลูกผักปลูกอะไรไว้หลายๆอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถเบนซ์ของแกนะครับที่แกใช้อยู่ ส่วนนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำเนาะลุงเนาะ อันนี้จะเป็นแท้งน้ำไหมเป็นห้องน้ำเหรอครับ
เปิดประตูดิ
เป็นห้องน้ำ ไม่มีกีดห้ามเข้านะ
ไม่ไม่
อ้าว
มึงปวดขี้ค่อยเข้า
โอ้เป็นห้องน้ำนะครับโอ้ออกแบบอย่างดีนะครับตรงนี้เนาะพอได้ มานั่งพักผ่อนกายานะครับ
ห้องรับแขกกันเนี่ย
ห้องรับแขกเอ้า
จริงไหมห้องนอนเข้าไปดูไหมคุณ
จริงๆ
ห้องครัวเข้าไปดูไหมคุณไม่ดูนี่
ครับ
ถ้าเข้าบ้านเขาปุ๊บเข้าห้องน้ำก่อนแล้ว
ครับผม
ห้องรับแขกกันนะ
ห้องรับแขกเนาะ โอ้อันนี้ทำอย่างดีนะครับนี่มีห้องน้ำนะครับมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ สวนนะครับ ช่างหัวมันนะครับสวนของลุงแกนะครับ ตรงข้างๆนี้ก็จะเป็นคลองนะครับคลองน้ำที่ สาธารณะนะครับใช้ในหมู่บ้านก็แล้วกันเนาะใช้ใน ภูไอ้แถวๆนี้นะครับ
ของหมู่บ้านของธรรมชาติ
ของธรรมชาติของหมู่บ้านเนาะ นะครับ
นั่นแหละโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
โอเค ครับผม
ขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นยังเนี่ย ขนาดแดดขึ้นมันขึ้นยัง พูด
อันนี้เปิดยัง
ไปแล้ว
เปิดแล้วเนอะ
แต่แดดไม่จัด
เบนซิน
โซล่าร์มา
อ๋อโซล่า
เบนซินก็มีขึ้นแทง
เบนซินก็มีเอาลุงไปดูแผงหน่อย
ก็นั่นไง เห็นไหม
มาดูเปิดยังไงเปิดยังไง
แค่ปัญหา
แดดไม่ค่อยมีนะวันนี้คือครึ้มนะครับ
ก็ดูมันหมุนนี่นะถ้าแดดมันโอ้เสียจังแจ้
แผงนี้ซื้อมายังไงครับลุงสองแผ่น
หมื่นกว่าบาท
ฮะ
10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
ชุดนึง
ขนาดเท่าไหร่เนี่ย
เม็ดคูณ2 เม็ด
เมตรคูณ2 เมตรโอ้สองแผงเนาะ
2 แผง รุ่นนี้นะ2 แผง
ครับผม
แต่เมื่อก่อนมันให้มากับไอ้ปั๊มตัวนั้นมันให้ปั๊มหอยโข่งเลดนะมาไงมันไม่ขึ้น
ครับ
ระดับนี้มันไม่ขึ้นไง
โอ
แดดระดับ้นี้ไม่ขึ้นเลยตัวนั้นนะ
ครับ
มันเอาตัวนี้ใส่นี่
ครับ
เราเลยเอาตัวนี้แทน
ดูดน้ำเนาะ โอ้เอาลงละ
ตัวนี้ถ้ามันชักแล้วมันคือมันหมุนแล้วขึ้นเลยแต่ตัวนั้นหมุนแค่นี้แล้วเว้ย ดูไม่ไหวก็เลยทำ2 ระบบไงตัวนี้เป็นโซลาร์เซลล์ใช่ป่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นเบนซินเซลล์ไง
เบนซินเซลล์
เด้งปืดขึ้นเลยเดี๋ยวเอาขึ้นแทงให้ดู
เดี๋ยวผมไปดูโซลาร์เซลล์ก่อนเพราะว่าผมต้องไปดูตรงนั้นตรงที่น้ำออกนะ
อ๋อจะดูเหรอ
ครับผม
แดดอ่อนมากเลย
แดดอ่อนเนาะ
ครึ้มจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมรีบไปดูดูก่อน แต่น้ำไม่ค่อยแรงนะครับเนาะถ้าเกิดน้ำถ้าเกิดแดดมาก
ประมาณสัก แดดแจ่มๆนี่โอ้ขึ้นนี่แบบสปริงเกอร์มันยังหมุนได้อะ
ครับลุง
ลูกคอกเด็ก
ลูกคอก ใหญ่เลย
เลิกแล้วเอาแล้ว
<laughs>
ย่าน แพง
อันนี้นะครับก็
มันไม่สะอาดอย่างนั้นเราน้ำเราเดินตลอดเวลาไง
โอ้น้ำอันนี้แท้งน้ำ ที่เดินมาจากท่อ แท้งนี้ แท้งน้ำนี้ปั่นมาจากไหนครับลุง
ตัวเดียวกันเบนซินเซลล์กับโซล่าเซลล์ก็ได้ถ้าเกิดแดดจัด
อ๋อเก็บน้ำไม่ใช้เนาะ
ใช่
ก็คือปล่อยเวลานั้นก็จะปล่อยลงมา ในบ่อปลานะครับอันนี้ถังนี้นะครับถังนี้ ถังประมาณสัก 2,000 ลิตร
แบบฉุกเฉิน
ฉุกเฉินเนาะ
แบบแดดไม่มีอะไรครึ้มหลายวันยังไงเราก็กลัวปลาเราน็อกไงมัน
ครับ ก็จะปล่อยลงมาในบ่อเนาะครับลุงเนาะ ก็จะมีนี่นะครับ
แล้วสายเมนูเนี่ยผมจะต่อก๊อกไว้เป็นช่วงเป็นช่วงไงคือใส่สายยางไว้เป็นจุดเป็นจุดเลยเวลารดน้ำผักน้ำต้นไม้
ครับ อ๋อนี่ครับอย่างที่แกบอกนะ โซลาร์เซลล์นะครับใช้ในการปั๊มน้ำครับดูดจากคลองมาวันนี้แดดไม่ค่อยออกนะครับก็เลยเบาๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แดดมันก็เบา ประมาณนี้ อืม
ถือว่านะแดดอ่อนจัดแล้วแต่มันยังขึ้นเนี่ยก็ถือว่ามันโอเคแล้ว
ครับ
คิดไปแหละเอ๊ะมันดูดีเด็กเด็กน้อยเขาว่ามันเป็นสวนสนุก ดูยามเฝ้าเห็นไหมตกเบ็ดปลาตอดอยู่บกินบยกสักทีนะ นั่งกลางร่มเฮ้ยไอ้นั่นก็ถือขวดเหล้าอยู่นะเห็นไหม
ครับ
เห็นไหมเห็นยัง
<laughs>
เขาบอกหาว่าช่างชาญมาเฝ้าอยู่นี่ฝนตกแล้วมันคือบอกกราบ ทำไหม
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม